อุโปสถกรณะโตบุเบนววิทังปุปกิจจังกาตปังโหติ ตันทานะสัมมัชนันจาตถาปฏิปุชละนันจาอาสนะปัญญาปนันจาปานิยปริโภชนิยุปัฏฐปนันจา ชันดารหานังภิกขุนังชันดาหารนันจาเตสัญเยวะอกตุโปสถานังปาริสุทธิยาปิ อาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุกนะนาจะภิกขุนีนะโมวาโดจาติ ตัถาปุริเมสุจตุสุกิเจสุปเดปิกิจจังอิดานิสุริยาโรกัสสะอติตายะนัตถิอปรานิตินิภิกขุหิกตานิปรินิธิตานิโหนติ ชันดาหารนาปาริสุทธิอาหารนานิปนาอิมิสังสีมายังหัตปาสังวิชหิตวานิสินนานังภิกขุนังอภาวโตนัตถิ อุตุขานังนามาเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทธันเตเอวังอุตุอาจิคนังอุตุนิทะปนะสาสเนเหมันตกิมหะวัสสานานังวเสนาตินิโหนติ อายังกิมโพตุอาสมินจะอุตุมหิอัฏฐอุโปสถาอิมินาปะเคนะเอโกอุโปสโทสัมปัตโตดเวอุโปสถาอติกันตาปัญจอุโปสถาอวสิทธา อิติเอวังสัพเบหิอายสมันเตหิอุตุขานังทาเรตับบัง ภิกขุกนะนานามาอิมัสมิงอุโปสถเกอุโปสถทายาสนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกนะนาอิมัสมิงปนะอุโปสถเกดวัตติงสะภิกขุสนิปติตาโหนติ อิติสัพเบหิอายสมันเตหิภิกขุกนะนาปิทาเรตับบา ภิกขุนีนะโมวาโดปนะอิดานิตาสังนัตถิตายนัตถิอิติสกรโนกาสานังปุปกิจจานังกะตัตตานิกรโนกาสานังปุปกิจจานังปกติยาปรินิธิตัตตาเอวันตังนววิทังปุปกิจจังปรินิธิตังโหติ นิธิเตจะปุปกิจเจสเจโสริวโสจตุตสีปนะรสีสามัคกีนมัญญตโรยถาชะอุโปสโทปนะรโส ยาวติกาจะภิกขุกัมมปัตตาสังขุโปสทาระหาจตารโรวาตโตวาตเรกาปกตตตาปาราชิกังอนาปันนาสังเคนวานุคิตา เตจะโคหัตตปาสังอวิชหิตวาเอกสีมายังทิตาเตสัญจวิการโภชนาดิวเสนวัตุสภากาปฏิโยเจนวิชันติ เตสัญจะหัตตปาเสหัตตปาสโตปหิกรณวะเสนวัชเชตโปโกจิวัชชะนียปุกะโลเจนัตถิ เอวันตังอุโปสถากัมมังอิเมหิจัตโตหิรัคเนหิสังกะหิตังปัตตะกัลลังนามโหติกาตุงยุตตรูปัง อุโปสถกัมมัสสะปัตตะกัลลตังวิทิตวาอิดานิกริยมาโนอุโปสโทสังเคนะอนุมาเนตับโบ